สวัสดีครับวันนี้เราจะมายาอาหารครับ อันเล็กดวนอยู่ข้างล่างใหญ่อยู่ข้างบน เดี๋ยวละอันนี้ยาเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ วางไว้ตรงนี้ที่หนึ่งครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมีอีกห่อหนึ่งครับ เพราะอันเนี้ยซื้อมาครับ กับ สองหนึ่ง สองพ่อซื้อมาครับ เราจะไป ไก่ดูไก่กันครับนี่ เขาจะไม่ให้ครับต้องค่ะ ขากั้นครับ มาขุดดินกันต่อเลยครับเราจะขุดดินแล้วครับ ต่อ